สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดซุผู้ซุคนพี่น้องมาวิวเดิมเลยเด้อบรรยากาศอยู่เถียงนาเฮา
ค่ะ
หลายคนก็จมยี่ห้อน้องเนย
ผู้ได้กระจุมมาสิน้องเนยน้องเนยน้องลีดน้องเนยแต่ยังมาหายไม่นับได้บอกพริกโอ้
ปรุงไว้จะเคียงนะ
โอ้ ยาวแสบเจ๊
ล้างมือ ฮอดหน้าแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ก็หน้าเขาคำพองหน้าเขาน้องแม่มากระดำ น้ำเบิดบัดนี้ น้ำเบิดเบิดน้ำ น้องเนย สบายดีปะลุงหน่อย
ใครป่าลุง
สวัสดีป้าลุง
ป้ายังไงนะ
มามาเบิ่งพี่น้องเลยได้ของยังไงมาของฝาก ได้อะไรบ้างมาฝากลูกสาว มันคือปลาตัวน้อยเนาะ ทุ่งขนาด
ไว้ทอดก็ถุงละห้าสิบพัน
ห้าสิบพันพี่น้อง ห้าสิบพันสิบ ปลาตัวใหญ่
ห้าสิบพัน
ห้าสิบพัน แต่ว่าที่นี่ก็ได้หลายค่ะคือว่า ห้าสิบพันคือกัน
อืม
ตัวใหญ่พร้อม จ้า ก็เรือปีกอันนี้ลองเบิ่งดูบ่ เนาะ
อิหยัง มันคือหยังเนย
บ่ฮู้ปิ้งนะเพราะว่ามันสิอันนั้นเลย
ก็เป็นพองขึ้นเด้ตัวเขาปิ้งขายที่อันนั้นน่ะที่เป็นถุงเป็นถุงหั้นน่ะ
เออ อุ้ยนะปีกมา อันนี้ของฝากจาก หลวงพระบาง เดี๋ยวเบิ่งได้สิลองปิ้งเบิ่ง นี่ไง สิแม่เห็ดกินข้าวเช้าเนาะ ก็ต้องพลิกไปพลิกมาแต่ว่า เฮาคือดำแท้นี่เฮา มันเป็นอะไรเนาะ
พองแล้ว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 
เป็นอะไร
พองแล้วเนยพองแล้วเนย
เออลุงพอง มันคือมันบ่มันคือไหมเลยจ้ะ
เรียบร้อยไหมล่ะ ไฟแห้งเกินไป
โอเค ทนทนทน มันกินได้แล้วบ่นี่ มันซุกเลย
คือบุกเกาะเอาเกาะซิมมาดูหน่อย
อืม มันขม มันบิ่งให้แห้งโพดเอาให้อ่อน อย่างสูงๆอ่ะ
อืม
มันคือทดลองตัวแรกเนาะ
ชิมดูหน่อย
เออจำคง ชิมมั้ง
มันมีจักแผ่น ถุงหนึ่งนะ
นายแผ่นอยู่ สบายดีพี่น้อง
อ๋อ มัน มันมันมันแก้ว
ฮะ
มันแก้วมันแก้ว
อืมมันแก้ว ตัวจริงกับไผ่อ่อน อันนี้คือ เดี๋ยวปลาลายสูงเลยเนาะมาสิก็มาสิก็ โอเค แต่ตัวนี้โตอันเป็นแพ็คเนาะตัวนี้ เป็นแซะตัวนี้คือสีแสบอยู่ปลาแบบ สามแซะพี่น้อง พ่อแม่ก็อยู่ตาราง เป็นเลี้ยงงัวหลายคนก็ถามหา ตาราง เบิ่งงัวเขาเขาก็เดี๋ยวมื้อแรกจะไปเบิ่งใกล้ๆเนาะนะ
เบิ่งเขามื้อแลงจั่งเบิ่งพี่น้อง ไปสิบมื้อที่ที่จริงมันก็บ่ได้เฮิงดอกพี่น้องคันอยู่บ้านเราน่ะ
เนาะแต่ว่าเขาไป เที่ยวเนี่ยคือไปหึง
ปลาส้ม
นี่ก็เอามาปิ้งปลาสมกินยามมื้อเช้าพี่น้องกิน
สามสิบพันพู้นเด้อนี่เด้อ
สามสิบพันอ้าว ลมคือแห้งแท้ปิ้งย่างปลาสม
ห้าโตสามสิบพันพี่น้อง
อืมเอาตัวสามสิบพัน
ปลา ปลา
ตัวละหกพันกีบพอเล่น
ตัวละหกพันบ่
อืม
อืมย่างสามตัวก็พอเนาะ
อืม
เอาปิ้งว่าสิแซ่บบ่อันนี้ของจากวังเวียงนะตัว อุ้ยนี่ย่างก็คักแล้ว เก็บไว้เนาะอันนี้ อันนี้สมปลาดีกินอยู่
ส้มปลาตองเอาไว้ให้มันส้มไว้ก่อนก่อน
อืม อันนี้เก็บเข้าตู้เย็นก่อนพี่น้องเลย แล้วก็ฝากแม่ถุงหนึงแล้วก็เก็บไว้กินถุงหนึง กินผิดแล้วก็สิมาตำถั่วปิ้งปลาสมพี่น้องเมนูตอนเช้ามันแต่สำหรับสำหรับตอนเที่ยงสิเป็นแกงหน่อไม้น้องเนยเด้อ <laughs> น้องเนยสิเก็บผักขะแยงให้แล้ว เตรียมพริกไปเด้อ
เนย
อืม
คิดฮอดแม่น้ำอยู่ คิดฮอดส่ำใด คิดฮอดส่ำใด ฮะ แห้ง
พี่หอยแห้งพี่หอยซอย
ไปเลยพี่น้องเข้าไปในเลย มาแต่เช้าๆบ่เลยพี่น้องเอ้ยมาห้องโอ้ย เพราะว่าคืนนี้เรานอนนาเด้ ไม่
พ่อเป็นนอนใหญ่
ปุ๊กว่าไม่น่าไม่น่า
ที่เจ็บเป็นอะไรยินเลย
แต่ไม่น่าบ่ได้ยินบ่
ขายังบ่ได้
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าว
บ้านนี่แล้วก็ไปหา
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง มามื้อนี้ตุ้ยแล้วมื้อนี้
มาใหม่มือสวย
เบิ่งแขนดูพี่น้องมันก็
ผูกแขนกับผูกนากะ
โรคผิวหนังพี่น้อง
ขึ้นแล้ว
ลูกคือนาง
กินไปนี่แหละ หอกับเขา
ฟังงัวอยู่ มาเลย
อืม
แม่กินปลาแดกบ่ได้ว่าซะ
บุกินแล้วมันคันแต่บุกินยังคัน ถ้าจะเป็นบริกินปลาแดก
มันก็สิมาบวมมือขึ้น
ขึ้นนี่บวมแห้ง ยังที่เลย
ใหญ่
หนามาไข่บ้านกับบัวแห้งมาไข่มันขึ้น มันพริกเนื้อพริกยาบ่ พริกหนึ่ง
ชับปลาแดก คือกระสุน
ก็อยากกอดใช่ปะ
ก็เลยไปจ้างนะออกมาแล้ว
นี่บ่ฮู้ว่าแม่น้ำมา
เนี่ยก็ทำไม่น่ามาทางไหน บ่ถูกคือกันน่ะ
เดี๋ยวออกมานะ
อืมออกมา
เราจะมุกสาวสิ
กินหมูกระทะชอบ บอกว่าจะเรียนได้เพิ่นอย่าไว้ของเฮียนน่ะมันบ่ฟัง
ไม่อยากก็เจ๊
ไม่อยากกิน
หมูส่วนไปกินไป
เขาป้าเลยบ่เคยแม่มัน
เป็นตกสิ
กะเขาอยู่บ่ใหญ่
ป่าป่าเลย อาจารย์มันจะถูกที่มันบ่ใช่ถูกนะ ไปยังไง
อืมดำไปเท่านี้นะพ่อ
อืม
บ้ากับพ่อปาน
คนปีนี้พอสำนึก
ไปซื้อข้าวกินอยู่บ้านอืมบ้านเขาคือบ้านเฮาเนาะแข้งกับแข้ง
เจ้าเขาจะได้ปีดิ
ผู้พายยังกับผู้ผู้ผู้โป
เห็นแต่พูดแต่เขาตื่นมากอะ ไปพูด
ไปเที่ยว
หน้าพาแบบอืม
จะเบิ่งก็
อืม ขี่รถมาผู้เก่ารัก ป้าด ผมชัน
จังหวะโชคดีที่มาหอดบ้าน
มาต้องเรื่องครับ ผู้เจือน
อืม ยำคนหน่อยจะไปเที่ยว
คนนี้เขามาวิมาโรงเรียนแบบกลางคืนมาแบบผู้เจือนทางเสียงนะครับ
น่ะก็บ่หันมือเนาะ
ประมาณขึ้นอย่างอีก
รถซ้ำกันรถทัวร์ซ้ำกันเขามา
มันบ่หันมือเอายัง ปิดไป
มาหอดบ้านแล้วโอ้ยไปกันเย่ชนะ <laughs> รอดแล้วรอดแล้ว
ก็เป็นหมวดอีก
คนร้ายอยู่สะ
หลาย
นักท่องเที่ยวไทยมาหลายหลาย
คนไทยก็มาบ่
อืม
ที่ระดับหนึ่ง พี่เดี๋ยวพี่ต้องฝั่งไทย
คนไทยมาหลาย
อืม ไปไทยก็มีแต่ทักทายแซวแซว
แค่เฉือไม่ใช่ไปกินอยู่เรื่องฟูเรื่องเขา ไม่ได้กินโทษมาค่ะ ไปจกยัง
ไม่เห็นอ่ะ เปิดมาให้จะเฮ็ดเพิ่มใหม่
ค่ายไปเป็นขาวสวยงามไปให้หนึ่ง
บริเวณไม่เถาช่ำอ่ะ
นั่นนี่นั่นนี่นั่นแหละมานั่นนี่แหละไป เขาไปให้หนึ่งว่า
อืม
ทำเนี่ยกับเมื่อไฟมันมันก็ไปทำมันมันกัน ทำเนี่ยก็มาคอกันเป็นยา เนี่ยก็มาคอกันน้ำปลาเขา
ขอให้คนหลักแล้วหน่อย
จักแล้วจะเอากับจักกูให้จะช่วยละ กูมาพูดจะไม่ละนั่นหัว เนี่ยนี่ นี่ว่าพูดจะช่วยละคนน่ะ
อยากกินสมผักเสียนนี่นะ ขันได้ไหม
ขันรถกันจะมา ขันแล้วก็ฉัน
ไปเกลือ
อืม เดี๋ยวเกลือจะเขาจะหน่อย
รู้สึกลองขันสมผักเสียน
ก็ว่าจะพูดไหนก็หมอ
ก็คือว่าจะเป็นนะ
งัวกิน
เรากินเบื่อ
ก็สัญญากินแล้วนี่ว่ะ
โอ้
ก็หันที่รถมือนะคำเลย พี่มันต้องเบิกข้างใน
คุณรู้สึกโอย
วัดโพส ถั่วให้มันน้อยหน่อย ไปแล้วอ่าสุกมันห้อยบ่เห็นมีมันกลัวซ้ำมาจังห้อยบ้าไงห้อยกล้วยเผื่อเดี๋ยวเขาจะย่อกล้วยเรากิน
เราก็ไปดำหน้ารับจ้างบอก
อืม สองมือ
เขาก็เกือบแล้วว่า
เอ้ยนี่คือซ้ำให้เถอะนะอ่าบ่มีหนัก
แค่ต่างจากมึง
บ้านก็จ้า จ้างสี่มือ
มีคนมาอยู่ค่ะ
นี่อย่างที่ปืนนะ
กูบอกเจอนี่
งานเนี่ยไปที่ไรบ่ เมื่อเนี่ยก็ใครเตี้ย ร้านใส่ที่ทนเลย กับผัวมัน
อืม
ไปกับไป
เตี้ยร้านใส่ที่ทนนั่นเนี่ย
เดี๋ยวใส่นอก
เตี้ยมันมาจากบ่ จังหวะผัวบ้านไร ผัวมันบักใหญ่ แม่นสิเตี้ยใช่
หัวบักใหญ่บ่แม่น้อย
อืม งามเลยเอาขนาดทางน้ำข่มผัวน่ะ อย่าหลังโทษค่ะ
มาไหนคนมาไหน
เจ้าคนมันได้กวนบ่อยากบ่ทำมัน น้ำมือเดียวเดียวเขา ทำให้ใหญ่ทั้งหลุมเด้
มันรุมเรือลายปะ
หน้าเขาไม่ได้เนี่ยหายเดียวนี่ก็ซ้ำหายนะก็ห้ามให้เลย
ยังบ่แล้ว
ให้หน่อย
แล้วก็ที่แล้วบ่ละ เด็กแล้วน่าชิบหาย
ไปอยู่บ้านเพิ่นสิบมื้อเป็นสามเดือนหนึ่ง
จ้างลูกกามันละพัน เจ้าจ้าง
อืม
มันลูกกาบ่เป็นกันจังหวะเนาะ จ้างคนดำอีก
ไปเจอกลุ่มแล้วบอกว่า
จ้างของเห็ดเลย
ยืดเสียดนะ ไม่ได้อยู่ดอก ทำไรกัน
อะไรอยู่
หมื่น
เขาในเมืองเป็นราคา
เอาไปนะ
ไปเดียวกับสิบพัน ปิดนิดหน่อยนะเดี๋ยวนะทำนึงช่างกับบ้านเนี่ยเนาะ
อยู่เมืองมันแพงอยู่แล้ว แซ่บอยู่เลย
อึดมาแล้ว
อืม ล่าเลยพี่น้องเลย
มาดีพี่น้อง
ไปพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง ไพ่เบิร์ดเบิร์ดที่ปิ่งกันสิกันเสียงกันบ่ หนึ่งนั่นปิ่ง